ความรู้สึกออกก่อน
ออกก่อนบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามาชมใน ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับไลฟ์ตอนนี้เราเรา ซื้อบัตร ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทชมเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จำได้บ่อายจื้อได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องเต้นทำที่ภูลังกา เบิ่งหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องตอกย้ำคำว่าฮักอีลานาปูเออ ลือบ่จำบ่ชื่อจากหน่อยแน่บ่ตรงเส้นปูนะคะนั่นนอนกชกอสัญญาคือคือเห็นพักเลยก็ตลอดมองเห็นชักชวนคนลือยามห่างเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ หรือว่าอายลวงไปในเมืองบางบอนถึงไม่ยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสันบอ ถ้าหากบ่แม่นละอายเป็นอย่างเงียบหน้าแท้นอ ก้อนหินสามวานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พอถ้าน้องนั่งลงก็สอดเธอชอบมารอมา เวกาคือพ่อบ่อายคือทอดบ่อายมือนี้บึงกาฬดังหลายคนแห่ไปไกลปูนาคา คนสัญญาขึ้นหอดช่างถิ่นภูลังกาจุดทูปน้องเสียงนาคาอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมาเลย หรือว่าอายลวงไปในเมืองบางบอนถึงไม่ยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสันบอ ถ้าหากบ่แม่นละอายเป็นอย่างเงียบหน้า แท้นอ ก้อนหินสาบานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนักกับก็สอจะจอมารอว่า เวหาคือพ่อบ่อายคือทอดบ่อายมือนี้บึงการลังลายคนแห่ไปไหวปูนาคาคนสัญญาคือทอดชาวถิ่นภูลังกาจุดธูปบอกเส้นนำทาอย่าให้สัญญานาอีลาปิดบ้านเด้อ ในฝันละคือทอดแต่เช้าความฝันละคือทอดแต่เช้ายำเหงาแห่งเสาบ่สวงแห่งเสาบ่สวงบ่เป็นห่วงละคนก็ใจดำแท้ดำแท้โอ้ยดำแท้ดำแท้ใจแหล่แต่ไปเดียวเดียวละพานเจอไปหามองไม่ละเสิร์ทิมบ่เคยว่าอายเบาละนายอายเจ้าของนี่ละเขาลืมเขาละอายยังใจตั้ง คิดฮอดบ้านนาเออ ทินผู้ ลังกา ขอบคุณค่
สุดยอดสุดยอดเล
สุดยอดนี
ะ
ยนะครับสำห่รับน้องหมิว
มิวรัชดาพร
รัชดาพร
ครับ
เพชรแพงเพชรแพงหรือลำเพลินโชว์
เพชรแพงเพชรแพงครับพ่อพี่พ่อน้องเอ่อตอนนี้เฮาเอิญพี่เอิญน้องเชิญไม่
อัน ปาด
ไอ้
ยังนั่น
ไอ้ให้หนึ่งดอก
โอ้ยอย่ามาไอ้ตัวเอง
โอ้ไอ้ตัวอยู่น้ำกันเขาเอินไอ้เอินไอ้มันจะไหน
เขาเอิญไอ้อยู่สิ
ไปญี่ปุ่นเขาก็ไปน้ำกันเอินไอ้เอินไอ้
โอ้ยเชม เขาเอิ้นพ่ออยู่กูได้ยินอยู่ว่าเขาก่อนที่เขาอะไร
ผู้อื่นพุ่นน่ะน้องๆพุ่นน่ะเอินพ่อ
อีนี่ล่ะอีนั่งหมิวนี่ล่ะพ่อพ่อเขาว่าอยู่
ที่แรกคือจังเอินไอ้เอินพ่อติดา
นัดไม่บ่จ้า
ฮะ
นัดไม่เตี่ย
เข้าใจคำว่านำไม่ปะ
บอ เอินแล้วเอินเลย
ไปเลยไปเลย
อืมเอิน
แต่
เออ
นับ
ว่าแต่ว่าได้ยินข่าวอยู่เด้
ได้ยินข่าวว่า
เพิ่นไปคอนเสิร์ตญี่ปุ่น เอฟ ซี เพิ่นหลายหลายเด้
อู้หลายคืออย่างนี้
พอแหลมตัวนั้น
เออพ่อแหลมเหรอ
พอแหลมเราไปซื้อนั่นจ้ะ
คือหยัง
เออ
หองกะปี
เออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ว้าย
เออ
คืออหยัง
เออ
เอ้ยบอกกลับแล้วเพิ่นพี่น้องเพิ่นกลับเองได้อยู่
บ่อันไอ้บ่ฮู้ไอ้อยากฮู้ไอ้ถามหมิวดีกว่า
แต่ว่าแต่ว่าหนูได้ยินข่าวอยู่
อาจจะ
ว่า
พากันไปติดลมอยู่ดองกีไหม
เราก็เป็นจังสันเด้ล่ะลูก
บ่มันหลายแม่อยู่ในหัน
ไหนเราเป็นมาแต่ไหน
เออ
อยู่ในหันมันหลาย
ว่าโอ้
เออ
ว่าดีค่ะ
ไม่ไม่จริงๆคือวันนั้นน่ะเราซื้อมาเยอะนะเพื่อที่จะมาแจกหน้างานพรุ่งนี้
ครับ
อะไรอะไร
แจกผู้ละแจกผู้ละกระป๋องกระป๋อง
อีหยังอีหยังอีหยังกระป๋องอีหยัง
หอมกะปิ
มันเป็นขนมติพี่
คุณนายชุบบุรีอะไร
อ่ะ ว่าแต่ว่าอันข่อยกับพิสูจน์เบื้องเบิดนั่นล่ะพี่น้องก่อนจะมาแจกวันไหนดีอันไหนบ่
เออ
อ่า
ดี
น่ะ
นั่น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 
น่ะน่ะ
ตุนบ่ดีข่อยโยนถิ่ม
เออ
ข่อยก็บ่ได้เอาร่องเลยข่อยเอาลีนเลียเบิ่งเลยข่อย
โอ้
โอ้ยเฉียบเอ้ยจนหมักคักสะเด้อเลย
ไว้บ่มาบ่มาอยู่สาวหน่อย
มาดีไร
เอาแต่ตัวมันมือมืออื่นเนาะหลานเนาะ
เมื่อ
ค่ะ
เมื่อนี่ตั้งแต่บ่ายสามโมงเด้อฝากศิลปินนำลูกครับ
แมนค่ะ
ๆเอ่อเออตั้งแต่เที่ยงเนาะเข็มเนาะ
เอาเอาพรุ่งนี้แมวล่าเริ่มเที่ยงนะครับอยู่อยู่หน้างานอยู่หน้างาน
อ่าพรุ่งนี้แมวล่าเริ่มเที่ยงเตรียมตัว
โอ้เกียบเป็นข่อยบ่ได้มาตัวนี้แม่นเขาว่าไปสาม
โอ้ยบ่ได้เด้บ่ได้เด้เจ้านี่ขาดไม่ได้เลย
ขาดรูปได้เลยอาจารย์เมื่อกี้เนี่ย
ขาดเราบ่ได้
สิขาดได้หรือ
เป็นยัง
อ่า
คันว่ามีแมวล่ากับตรงนี้แม็กกับเบอร์
อ่า
เอาแต่รุ่นแรกผมได้ดิ
เออต้นตำรับของแมวล่า
เออ
ต้นตำรับเลยเอา
เล่นแมวล่ามาเนี่ยแต่ว่าท่านได้หัวลุกหัวหล่อนมาจนจนเดี๋ยวนี้หัวลุกหัวหล่อน
ฝาก เออ ฝากครับศิลปินลูกๆนั่งมืออื่นเข้ามาซอยกัน
อ่า ครับ
ค่ะ
เอิญพี่เอิญน้องเขามาไล่สดกลุ่มปิดน้ำกัน
เออ เอฟ ซีสาวหน่อยลำเพิ่นโซ่
อ่า
เอฟ ซี สาวหน่อยเพชรบันแพง
แมน
กับซับ เอฟ ซี ผู้เดียวกัน
โอ
เอามืออื่นมืออื่นทีมงานลำเพลินโชว์เราก็มาเนาะน้องหมิวเนาะ
้ย น้องหมิ
ค่ะ
มาขึ้น
วมา
แต่ว่ามืออื่นนี่พอกันอยู่ทั้งเวที
เวทีพอ อ่
พอกัน
นะคะ
า
เวทีนี
รับเชิญน้องหมิวรัชดาพ่รนะ
ครับ
เอาเป็นรับเชิญดิลูก
คะ แมนค่ะมืออื่น
อุ้ย
ลำเพลินโชว์เอ้าอะไรคนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พระอภัยมณีมาบ่มืออื่น
มืออื่นมาแต่พระอ่าพี่อภัยมาใน
อ่ะพี่มาใน
มาให้มาให้
โอ้ยนี่จะเป็นตลกดีให้เนาะสู
ไม่ ตลกดีครับ
อีหลา
ลูกข่อยประตูว่าง
คันเจ้าว่าเป็นศิลปินรับเชิญนี่ถ้าเขาไม่ได้ค่าตัวหลายเด้
เฮ้ยอีหลีวาย
ให้แม่ไปเป็นเมงอัพให้มึงบ่
เมคอัพแปลว่า
เดี๋ยวมันว่าอย่าขอบอย่าปากเลยว่าหันอีหลีตีไอ้เพิ่นว่า
เดี๋ยว
ติดตามไหลเอินได้
เอินเขาเอี้ยแต่ตัว
ใหญ่บ่
เออเอี้ย
กูสิทอดหน้ามาตีหน้า
แต่ว่าตอนนี้หนูมามามาขอบตาเล่าดิแม่
เอามืออื่นให้เราให้เราเป็นเมคอัพให้ได้เลย
ไปเป็นเมคอัพให้หนูไปว่า
แมนถ้าเป็นเมคอัพให้
อ่าเป็นไม่ครับ
โอ้ยหนูจองตัวแล้วเด้อนี่เด้อ
นะครับ
เออ
เอาพวกนี้นะครับพี่น้องซื้อบัตรติดตัวนะครับร้อยสี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องนะครับอ่าอ่าคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชร
อย่าลืม ครับ
มีลูกก็ซื้อให้ลูกมีหลานก็ซื้อให้หลาน
บ้านแพง อ่า ตัวมิวและมิวและจิดาพรเนี่ยก็มาแล้วมืออื่นมาแน่นอน
อ่าเอาสิ
ครับ
ถามความรู้สึกมิว
ครับ
เมื่อคืนนี้เห็นเวทีเห็นโชว์
ค่ะ
หนูหนูรู้สึกยังไง
อุ้ยดีดีตัวพี่น้อง
โอ้ยเขาถามหมิว
โอเคครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ยมันก็ไกลกันอยู่เด้อมิวกับ